สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเตะแม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย เป็นมื้องามยามดีแม่ใหญ่เขียวมื้อนี้เนาะ แม่อาเต้เพิ่นเปิดฮ้านนะพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใด ท่านผู้ใดมีน้ำใจมาอุดหนุนแม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่เขียวยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิถ่ายรอบๆ ทิวทัศน์ธรรมชาติในบ้านแม่ใหญ่เขียวเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งได้ชม อากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวฮ้อนอ้าวได้มื้อนี้เนาะ ผิดปกติ เมื่อวานนี่พัดลมไปวือๆ มื้อนี้พัดฮ้อน เปลี่ยน อากาศเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย จั่งว่าคนเฮาก็ปรับอากาศไปนำ ปรับไปตามอากาศกะบ่ท่วงบ่ทันเนาะ จั่งเป็นหวัดเป็นไอ อึกกระทึกเนืองนอง รักษาสุขภาพนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งนั้นแม่ใหญ่เขียวก็ถ่ายเข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย แขกมาอุดหนุนเนาะ ญาติพี่น้องบ้านใกล้ชิดติดแทดพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ แม่ใหญ่คูณหมกหยังหั้นนะ เจ้าหยัดเมี้ยนนะแม่ใหญ่ เจ้าบ่ต้องเอาไปไกล มีแก๊สเฮาเอามาปะ หยัดเมี้ยน หยัดเมี้ยนซะก่อน เป็นหยัง เออ ใส่ถุงหยอกถุงยางเฮาเมี้ยนนะ แม่ใหญ่คูณกับเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับแม่ใหญ่คูณ
คือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง
มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นพากันแกงกัน กินหน่อไม้มากับแม่เตะเนาะ แต่งผ้าขาว ป๊าดเถอะเนาะ หลานชายเนาะมาอุดหนุนเนาะ
300,000 เจ้ามาหม้อหุงข้าว อีซุยมันเต้นมันได้อันกระติกน้ำฮ้อน หม้อต้มน้ำฮ้อน
หัวไปหัวยุบ
พี่น้องมาอุดหนุนเนาะ ลูกหลานบ้านหนึ่งเมืองเดียว หลานสาว หลายผู้หลายคนได้อพี่น้องเนาะ มาอุดหนุนแม่ใหญ่เขียว ก็ขอบมกขอบใจทุกๆ ท่านเด้อ ที่มาอุดหนุนแม่ใหญ่เขียวเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านเด้อ มาอุดหนุนแม่ใหญ่เขียว เครื่องเพิ่นแต่ว่าจัดก็ยังบ่ทันได้เต็มดอกพี่น้องเนาะ แม่อาเต้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ หลายคน ลูกหลานมาซอยบ้านหนึ่งเมืองเดียว ญาติพี่น้อง ถ่ายกินแกงหน่อไม้ซะก่อนเด้อจังเมื่อเด้อ นี่ บ่ทันได้เต็มดอกโอ้ยยังหลายพี่น้องเอ้ย เครื่องทางนอกก็ยังหลาย ทยอยมาไปเรื่อยๆ
สวัสดีพี่น้อง
เยี่ยมกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนี้เด้ค่ะ
คือเอาถ้วยเดียวลูก เอาถ้วยเดียวลงมาร้านลูกก็ได้เนาะ ธรรมดาสองถ้วยตักซีน่ะกินหลายผู้หลายคนมันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันออกอยู่แล้ว
เออออกอยู่ดอกบ่ยากดอกลูก
งามได้เลยเอ้ยงาม
ยินดีไม่แห้งลูกหลาน ขอบใจละลาย
ยังอ่ะโอ้ย
เอาแบบนี้หรือเปล่า เอาแบบนี้ครับ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเครื่องของเพิ่นยังกระแยะกระยายแถวนี้เนาะบ่ทันได้จัดขึ้นแล้ว
อันเบิ่งไปเบิ่งจะพูด
หาเลือกเอาโลดลูกหลานเอ้ยเลือกเอา
อันนี้จะเป็นนมซันนี่นะบ่ดี
กินเวลาคนเลย
มันลายไปโอ้ยผมว่าเป็นเดือน2 เดือนยังบ่ได้
ยังเปิดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปีน่ะยังบ่ได้เดียว
คิมได้ลูก
กิมขนาด ทีละ
เอาไปเบิ่งลูกแถวแถวนะลูกเด้อ คิวได้ตัวทองถามอันน้องสะก่อนเด้อ เลือกเอาลูก
ฮอด3 ฮอด2ฮอด3บ่ ไปกิน ไม่รู้แล้ว ซื้อผม300,000เลยลูกสลาก เห็นบ่ 300,000ลูกสลาก
รออัน สาวสุพีเพิ่นรอทานลูกชายเพิ่นซื้อเครื่องเนาะเพิ่นสิรอลุ้นเบิ่งลูกชายเพิ่นสิจกสลากกันฮอด 300,000 ละเพิ่นว่า อ่ะซื้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าลืมเด้อทานได้จักสอบแล้วทานนะ
ด่านนะ หาพวกเจ็ดสอบ
แน่เอามาให้เบิดทานดังเลยนะฮะ <laughs> ผู้ใดมาถามกันรอถ่าสุพีวะ <laughs> ยันเสียสัญญาเด้ห้องสั่งแหละ
บ่กันเขาให้ก็เอาน้ำเขาก็ได้
บ่แล้วบ่ได้สั่งเขาแล้วเขามาถามเลยเด้กะโตเขาแล้วมาให้ก่อน มีแต่ปูนนะร้อยอยากได้นะลูก เออ คันอยากได้หยังก็มาบอกลูกเอ้ย
อาจารย์นี่มึงเอาน่ะ
ลูกค้าเพิ่นก็เลาะเบิ่งราคาเนาะบ่ได้เอาก็เลาะกับแม่ใหญ่เกี้ยวก็ดีใจบ่เป็นหยังดอกเลาะโลด <laughs> เห็นเบิ่งราคาก็โอ้ยสุดหนามีเงินก็สิมาเอาเพิ่นก็ว่า
พันตัวนั้น
แม่ใหญ่คือคูณ โอ้ย เที่ยวหา <laughs> ไวๆ อยู่พี่น้อง
ตักอีกบ่
ตักเฮ้ย ตักใส่ถ้วยหนึ่งเฮ้ย หลานชายเพิ่นมาอุดหนุนเนาะป้าเนาะ
อันนี้ก็ได้ว่ามันอยู่ราคา ได้แม่เงินเจ้านะ ต้นเงินเจ้านะ
ปืดออกปืดเข้าบ่
ตักเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเพิ่มเลยถ้วยกับบาดนี่เนาะ เผื่อญาติพี่น้องหลายผู้หลายคนกินสามัคคีร่วมกันพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงเนาะ
ซื้อเครื่องคิดเลขมาให้ลุงเบนเด้อ บังคับเลย
ไปลุงเบนบ่
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีไปแล้วไป
44,000 กีบ
ยังอีก ยังอีกกัน 50 กว่าพัน
เออ เกิบมา เอาเกิบมาใส่เลย
เอาเกิบใส่
โชคดีก็ได้หมวกกันน็อก
เอาเกิบ เอาเกิบลูก โชคดี พี่เกิบอยู่แถวนี้ลูก โชคดีได้ได้
อันนี้อะพ่อ
เออ ผู้ละคู่ค่ะ
เครื่องเนาะ เบิด 200,000 ปลายพี่น้อง แม่ใหญ่คุณนั่งเฝ้าพาข้าวพี่น้อง
เมื่อยยาก นั่งเฝ้าพาข้าวแล้วพี่น้อง
บ่ย่านบ่แฮงนะ ของเฮา ของเฮาเพิ่นย่าน
พอดี พอดีตีนนะ พอดีใส่หมวนย่าน แต่บ่ถึงขันแห้ง หัวตัวใดจ้ะ เอา
เฮาถือใส่น้ำใส่ในสำบายลูกเอ้ย มันบ่ยาก เกือบยางน่ะ
แห้งก็ว่า ห้อยมันก็ลาย บ่กะละ
สาวสุยเพิ่นซื้อมาแต่สะหวันนะเขตนั่น คู่หนึ่ง 40,000 ลูกเอ้ย เออ แม่ซื้อนะคู่หนึ่งนั่น 80 บาท แม่ซื้อนั่นก็จะมาขาย อันนี้ 25,000 ลูกเอ้ย
มาจกบัดนี้
เราลุ้นว่าเพิ่นสิได้หยังเนาะ
ว่าย้ายหวนแล้วบ่ทางนี้
เด้อพี่ เราลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะได้หยัง
สิแตกว่าซะละบ่จักเนาะ อันรางวัลใหญ่มื้อนี้วะ แตกเบิดละบ่จักมื้อนี้
อ่ะ โชค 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 ได้อีหลี ได้อีหลี เออ เออ ได้อีหลี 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 เออ โอ้ย ได้ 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 เฮง เฮง เฮง
จับไปถ่ายรูป
อ่ะ จับถ่ายรูปนี่ลูกมา เออ นะ โทษของขวัญ
ว้าว บ่ลุกแล้วเด็กไอ้ บ่ลุกแล้วเนี่ยนี่ อ่ะ ยืน มาถ่ายรูป
ใครจะกินข้าวเลย
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำเด้อ ลืม
ข้าวแกงหน่อไม้เด้อ FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาหารเที่ยงเนาะ พร้อมเด้อญาติพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนแม่ใหญ่เขียว กินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อ เข้ามาลูก เข้ามา
มา มา พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้นี่เอาผัก
พี่น้อง
ข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ชมช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียว อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ มีหมกหนูแน่ แกงหน่อไม้แน่ ส้มผักแน่ กินนำกันแซ่บๆ ลูกเบ็ดเด้อ ทางนะ สารคาม เสียวริษา จากสหรัฐเนาะ ทางนนท์ อุบล เบลเยียมเนาะ ภูเก็ต กรุงเทพมหานคร ขอนแก่นเนาะ เชียงราย แม่ฮ่องสอนเนาะ สอดเนาะ นำกันแซ่บๆ พี่น้องเด้อ
ได้หม้อหุงข้าว สมพรปากเมียหม้อนี้เนาะ
เออ สมอีหลีหยังอ่ะ
ยกสองเทื่อ
สมมาฮอกควรละพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวสิกดคลิปนี้นะก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ท้ายผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยครบทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกขอบ่ดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่าน สาธุ สบายดี บ๊ายบาย